ชาวราศีกรกฎเตรียมใจรับช่วงเวลาที่หัวใจเป็นผู้นำทางชีวิตอย่างเต็มรูปแบบแต่จะนำไปสู่ความสุขหรือความวุ่นวายอ่านต่อเพื่อค้นหาความลึกซึ้งที่หลายคนมองข้ามและอาจทำให้คุณคิดทบทวนเรื่องราวในชีวิตของตัวเอง สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีกรกฎราศีที่อยู่ในธาตุน้ำซึ่งหมายถึงการที่ชีวิตของคุณมักจะไหลตามเสียงเรียกร้องจากภายในหัวใจและความรู้สึกเป็นหลักไม่ชอบยึดติดกับกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ใดๆเลยค่ะแม้โลกจะหมุนไปทางไหนก็ตามถ้าความรู้สึกของคุณบอกว่าถูกต้องก็จะกระทำตามโดยไม่ลังเลแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะปฏิเสธหรือต่อต้านอย่างรวดเร็วง่ายๆคือชีวิตของคุณเป็นแบบนี้บางครั้งอาจดูเสี่ยงแต่ก็เต็มไปด้วยความจริงใจและความถี่ถ้วนจากภายใน มาเริ่มกันที่เรื่องการเงินกันก่อนดีกว่าหากคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มรายได้เสริมก็อาจต้องลงแรงพยายามมากกว่าปกติสักหน่อยลองนึกภาพดูสิว่าคุณอาจต้องทำงานโอเวอร์ไทม์หรือหาโปรเจกต์พิเศษเพื่อให้เงินหมุนเวียนดีขึ้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นหากมีญาติสนิทมิตรสหายหรือแม้แต่เพื่อนบ้านมาขอให้กู้ยืมเงินหรือขอให้คุณลงนามค้ำประกันก็ควรตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจเพราะมีโอกาสสูงมากที่ไม่เพียงแต่จะไม่ได้เงินคืนแต่ยังอาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนเพิ่มเติมในชีวิตของคุณเองด้วยเช่นการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดหะ หรือปัญหาทางกฎหมายที่ไม่คาดคิดแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ล่ะนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่ยังเกี่ยวกับความเชื่อใจและการตัดสินใจจากหัวใจที่อาจถูกใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆต่อมาเรื่องการงานและการติดต่อกับคนรอบข้างการสัมพันธ์อาจไม่ราบรื่นเท่าไหร่นักโดยเฉพาะถ้าคุณพยายามขอความร่วมมือหรือความช่วยเหลือจากใครก็อาจเจอการปฏิเสธฉับฉวยหรือแม้จะตอบตกลงแต่ก็ไม่ทำตามจริงๆซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือเสียเวลาว่างเปล่าได้สำหรับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ของสัปดาห์นี้ควรระวังเป็นพิเศษเพราะอาจมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่นการประชุมที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือข้อผิดพลาดเล็กๆที่กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารก็อย่าประมาทเลยค่ะถ้าคุณไม่สามารถให้สิ่งจูงใจที่ ดีพอสำหรับพนักงานหรือลูกจ้างคนสำคัญสำคัญพวกเขาอาจตัดสินใจลาออกกันเป็นทิวแถวทำให้ธุรกิจของคุณเสียสมดุลนี่เป็นจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกันการรักษาพนักงานด้วยแรงจูงใจเป็นเรื่องสำคัญแต่บางคนอาจเห็นว่าเป็นการใช้เงินซื้อใจคุณคิดเช่นไรแบ่งปันมุมมองของคุณได้เลยในคอมเมนต์ ตอนนี้มาถึงหัวข้อความรักที่น่าสนใจไม่น้อยจากการใช้สื่อออนไลน์หรือแอปหาคู่เพื่อนฝูงคุณคนโสดอาจได้พบรักแท้หรือเจอคนที่ถูกใจแต่ถ้าคนนั้นเป็นชาวต่างชาติหรือมีเพศทางเลือกเช่น แอล จี บี ที คิว ก็ควรระวังและเตรียมใจให้พร้อมเพราะแม้แค่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเล็กน้อยเขาหรือเธอก็อาจหันหลังและจากไปโดยไม่ลังเลนี่คือส่วนที่มีความขัดแย้งสูงสุด บางคนอาจมองว่าการระวังเช่นนี้เป็นการแบ่งแยกหรือมีอคติแต่ในแง่ดวงชะตามันเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ที่แตกต่างวัฒนธรรมหรือแนวคิดมากเกินใน ปะคุณเห็นด้วยหรือไม่และสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ควรทำตามใจของเขาหรือเธออย่างเดียวเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้อย่างมั่นคงลองนึกดูสิการยืดหยุ่นและการใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายอาจเป็นกุญแจสำคัญในการมีชีวิตคู่ที่ยาวนานและอบอุ่น ในเรื่องครอบครัวยังอยู่ในช่วงที่ควรระวังและหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดหรือการเขียนที่ก้าวร้าวหรือรุนแรงกับสมาชิกในครอบครัวเพราะอาจทำให้เรื่องเล็กๆลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้เช่นการทะเลาะที่เริ่มจากเรื่องเล็กแต่สุดท้ายกระทบถึงความสัมพันธ์ทั้งครอบครัวนี่เป็นจุดที่หลายคนมองข้ามการสื่อสารที่อ่อนโยนสามารถป้องกันความขัดแย้งได้มากกว่าที่คิด สุดท้ายเรื่องสุขภาพคุณควรใส่ใจและดูแลตัวเองให้มากขึ้นในช่วงนี้โดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ตามใจปากการกินอาหารที่ไม่สะอาดหรือรสชาติจัดจ้านเพราะอาจนำไปสู่การเจ็บป่วยหรือรู้สึกไม่สบายตัวได้ง่ายๆตัวอย่างเช่นถ้าคุณชอบกินอาหารรสเปรี้ยวแรงหรือเผ็ดจัดก็ลองปรับลดลงเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ควรระวังเป็นพิเศษเพราะอาจมีปัจจัยภายนอกมาทำให้สุขภาพอ่อนแอลง และนี่คือคำแนะนำสำคัญจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่เป็นสัญลักษณ์ของชะตากรรมรวมถึงคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ศัตรูของชาวราศีกรกฎได้โคจรไปสถิตร่วมกับดาวเนปจูนในเขตราศีมีนซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมากๆบ่งบอกถึงช่วงเวลาการศึกษาเพื่อตื่นรู้ภายในตัวเองเพื่อค้นพบความจริงและสัจธรรมที่ซ่อนอยู่เพื่อนำไปสู่ทางสว่างที่ชัดเจนและไม่หลงทางอีกต่อไปแต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้บางคนเกิดข้อโต้เถียงบางคนเชื่อแต่ดวงชะตาเต็มร้อยแต่บางคนอาจเห็นว่าเป็นแค่แรงบันดาลใจสำหรับการพัฒนาตนเองคุณเป็นฝ่ายไหนแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อเริ่มการสนทนาที่น่าสนใจกันเถอะ